ครับพี่น้องครับเท่ากับ
ครับ
มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำคือเก่า โปรโมชั่นนี่บ่ตายตัวได้พี่น้องแล้วแต่แล้วแต่เดือนว่าสิมีโปรโมชั่นยังเนี่ยพี่น้องฝากพี่น้องติดตามเพจบอสแค่นะครับว่าเฮานี่ไปเลยถุงบอสแค่นะครับฝั่งนี้ที่เป็นบอสแค่เลยพี่น้องฝั่งนี้เป็น
ฝั่งนี้สิเป็นดีราสกินครับ
ดีราสกินนะครับนี่ฝั่งนี้ ไปแอนอรดีฝั่งนี้ก็จะเป็นบอยธีริชัยโอ้มันมีบอยธีริชัยกับแอนอรดีตัวนี้
<laughs> อุตส่าห์ไปหนาห้านแล้วจ้าครับ
มีบอยเมียหน่อยบอยธีริชัยนะ
นี่สุบานแล้วโลดเลยสิหาเรื่องให้ข่อย
พ่วงอีกอันนึงก็คือ นี่
ยาสีฟัน
อืมใจฟัน
สูตรฟลูออไรด์ครับ
ใส่ใส่ไปนี่ใส่ไปนี่
บอกครับ
อ้าว
อ้าว
โอ้ยไล่ออก
โอ้ยพ่อข้าซื้อของพ่อใส่เนี่ย
ว่าไงพี่เด้ต้องซื้อเด้
ต้องซื้อดิ ขนาดอาร์ตเราก็ซื้อของพ่อเนี่ย
อามาตนี่ใส่สุย่างเลยได้ยังนี่ จะอีกขี้หมาน้ำไปแล้วต้องไปซื้ออีก ใส่ดีใส่ดีได้แต่แล้วแล้วแต่คนมักคือบางคน <coughs> ถ้าเป็นวัยรุ่นนี่ก็สิแนะนำนะครับส่วนนี้ยาสีฟันบอสแคร์สูตรฟูอะไรนะครับพี่น้องครับก็จะเป็นที่เป็นรสชาติรสชาติมันที่ออกวัยรุ่นวัยรุ่น
บอกซื้อเขาบ่ได้เด้
แมน แมนบอกคือว่าเพราะว่าคนบ่จ่ายเงิน
เขาสิว่าเขากอบ
แต่ก็บ่จ่ายเงินเขา บอกเพิ่นนะครับตัวนี้ใส่ดีพี่น้องแนะนำตัวนี้เลยนะครับพี่น้องลองใส่ ใส่สลับกันเมื่อก็ได้ได้ผู้ลางคนอีแม่ผู้ลางคนมาซื้อหน้าเวทีนี่เพิ่นก็บอกว่ายามมื้อแลงนี่แม่ใส่ตัวนึงเด้ยามเว้นแม่ใส่ตัวนึงพะนะยามมื้อเช้านี่ใส่ตัวนี้นี่โฟไลก่อนสินอนนี่แม่ใส่สมุนไพรพะนะ ผู้ลางคนบีบผสมกันเลยเด้ มีมีนะ
คู่นี้นะครับแชมพูสูตรเคราตินแล้วก็ทรีทเมนต์นะครับ หนึ่ง
จักบาทคู่นี้จักบาท
หนึ่งขวด สองร้อยเก้าสิบบาท
อ่า
สองขวดห้าร้อยบาทส่งฟรีครับผม
โซฟี่บอกว่าเนี่ย
ส่งฟรีมีปลายทางห้าสิบบาทครับผม
อืมกาฟิวเป็นผู้จ่ายค่าส่งนะครับพี่น้องกาฟิวเป็นผู้จ่ายค่าส่งเลยพี่น้องคือผู้ทุกคนมาอีกได้ส่งฟรีนะครับ
เอา
มื้อนี้เอา กาฟิวโปรโมชั่นจากน้องกาฟิว
โปรโมชั่นจากกาฟิวเลยปกตินี่คันเป็น โปรโมชั่นจากไอ้บอยนี่ ราคาแบบว่าถ้าล่มทลายได้พี่น้องขาดทุนย่อยยับไปเลยครับรอบประกาศ
เมียดา เมียดาเดือนมังหันเมียดาขายของขาดทุน เอานี่พ่ออุ่นเครื่องให้ผู้ละห้าร้อยนี่
นั่นเห็นบ่เข้าแต่คาขายได้มานี่เพราะฉะนั้นบ้องขึ้นเวทีอะไรมานี่ นั่นเลยที่
เอาผู้ละห้าร้อย ขายของให้พ่อ
งานเห็นบ่
ให้มันได้ห้าแสนเด้อ
ครับ
เอาขึ้นเอาขึ้นไปมาเลย
พี่น้องซอยทำยอด
ปาด
หน้ากับร้าน ขายของให้ไอ้เนี่ยมันได้ห้าแสนเด้อไอ้ให้ผู้ละห้าร้อย
ผู้ใดซื้อครบหาแสนผมมีให้หาร้อยด้วยนะครับที่ให้ใส่ไปในกล่องได้พี่น้องไว้ซื้อครบหาแสนบาทนะครับ พลาดไปแล้วตัวใดบางหันคิราตินบอกคิราตินตัวนี้คู่
แมน
คู่นี้เท่าไหร่ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ได้หนีผู้ใดมาซื้อนะไปที่เสียใจใส่เกียร์ด้วยครับ
เอ่อราคาปกติครับผม
เพราะว่าคันผมใส่ตัวนี้เรามันมันหมื่นมันเห็น ต่อมานะครับ แชมพูสูตรออร์แกนิก ไป ไปเอื้อนซ้อมมาก่อน ไปเอื้อนซ้อมมาก่อนไปเอื้อนไม่ไปเอื้อนไปเอื้อนเอาละ สนใจยาสีฟันค่ะพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจยาสีฟันนะครับ ยาสีฟันก็จะมีทั้งหมดสองสูตรนะครับ สูตรฟลูออไรด์ก็คือตัวนี้ขจัดคราบหินปูนฟันขาวสำหรับ